เหมาะกับคนที่แบบว่าผิวหมองคล้ำเป็นฝ้ากระจุดด่างดำเยอะแบบมีขายในเซเว่น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Listen Jin นะคะ ก็กลับมาเจอกันนะคะในรอบหลายทศวรรษกันเลยทีเดียว คลิปนี้นะคะจินก็จะมารีวิวไอเทมตัวใหม่นะคะ ที่เป็นของเนี่ยหาซื้อง่าย แบบมีขายในเซเว่นกันนะเหมาะกับคนที่แบบว่าผิวหมองคล้ำเป็นฝ้ากระจุดด่างดำเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเจลฝ้าแดดของทางแบรนด์สมูทโตนั่นเองตัวนี้นะคะชื่อว่า smooto อาร์บูติน Melasma Whitening นะคะ จะบอกว่าจินชอบใช้ผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์เขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จินเนี่ยใช้เจลว่านหางจระเข้เขาตั้งแต่ ประมาณมัธยมอ่ะจนตอนนี้อายุแบบขึ้นเลข2แล้วก็ยังใช้อยู่ วันนี้ไหนๆเขาก็ออกเจลตัวใหม่มาแล้วนะคะ จินก็เลยแบบขอลองสักหน่อยละกันตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีสารสกัดเข้มข้นจากอัลฟาอาร์บูตินนะคะ ที่จะช่วยให้จุดด่างดำฝ้าเนี่ยดูจางลงนะคะ มีวิตามินซีที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส สารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์กระชับ แล้วก็ hyaluronic acid นะคะ อันนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวบำรุงผิวหน้าที่แบบแห้งกร้านขาดน้ำเป็นขุยเนาะ ตัวสุดท้ายก็คือสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้ดูจางลงเหมือนกันนะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะ เขาก็จะมาในรูปแบบซองแบบนี้เลยนะคะทุกคน สีม่วง so cute แบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะบอกแบบสรรพคุณต่างๆเนาะแบบส่วนผสมแล้วก็วิธีใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถใช้เช้าเย็นเนาะหรือว่าบ่อยตามที่ต้องการเลยนะคะ ปริมาณที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่ 30 กรัมนะจ๊ะ ราคา 49 บาทนะคะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อเจลของเขานะคะ ทุกคนจะมีความใสนะ แล้วก็ซึมไวเนาะก็เดี๋ยวจินจะแบบบีบเนื้อเจลให้ทุกคนได้ดูกันนะคะอ่ะ นี่เลยนะคะ เนื้อเจลเขาก็จะมีความใสประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยไม่เหนอะหนะผิวเลยดูดิ นี่นะคะอ่ะ ก็ตัวนี้นะคะจินคิดว่ามันไม่มีปัญหาเนาะกับการแต่งหน้าเนาะพวกรองพื้นของสาวๆอะไรเงี้ยก็จินคิดว่ามันแบบเรื่องของการเป็นคราบเนี่ยคงจะไม่มีนะคะก็ตัวนี้เนี่ยมีความกลิ่นหอมนะคะทุกคนตัวนี้มีความกลิ่นหอมแบบคล้ายๆแบบบลูเบอร์รี่อ่ะพอแบบดมกลิ่นแล้วแบบ หิวขนมแล้วเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีแบบว่าให้เห็นผลแบบเลิศๆอะไรเงี้ยก็ใช้คู่กับสบู่ของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้จินแอบแกะไปแล้วนะทุกคนอ่ะเอาหน้าซองไปก่อน ตัวนี้นะคะชื่อว่า smooto อาร์บูติน Melasma Whitening Serum Soap นะคะ เป็นสบู่ช่วยลดผิวหมองคล้ำช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะก็ข้างในของเขาแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ข้างในของเขานะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะคะเขาก็จะให้ตะข่ายแบบนี้มาด้วยนะทุกคนอ่ะ งี้นะคะเนื้อสบู่เนี่ยสีสบู่เนี่ยจะเป็นสีขาวนะไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นแบบ เห็นมันไหมอ่ะก็ประมาณนี้นะคะจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยมากับตะข่ายอย่างนี้เลยคือเขาจะมาแบบยัดในกล่องนะยัดในซองแบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะปริมาณอยู่ที่60 กรัมนะคะราคา59 บาทนะจ๊ะทุกคนตัวสบู่เนี่ยก็มีความหอมนะคะทุกคนเหมือนน้ำหอมยี่ห้อดังแบรนด์หนึ่ง <laughs> ตัวนี้นะคะทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะจินจะมาทดสอบนะว่าสิ่งที่เขาเคลมมาเนี่ยว่าแบบช่วยลดจุดด่างดำโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสบู่ไม่แห้งตึงอะไรเงี้ยเขาพูดจริงไหมยังไงนะคะก็เดี๋ยวจินจะมาทดสอบกันให้ดูในคลิปนี้นะคะที่เรามาดูสภาพผิวของจินกันก่อนนะทุกคนคือสภาพผิวของจินเนี่ยจะมีความแบบเป็นรอยดำเยอะมากนะคะเนื่องจากว่าเป็นสิวไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะทุกคนนี่ก็จะมีแบบตรงนี้บริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเยอะมากแล้วก็ข้างแก้มนิดหน่อยเดี๋ยวจินจะแปะรูปไว้ให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะจินคิดว่าไฟมันสว่างมากมันมองไม่ค่อยเห็นหน้าของจินเนี่ยจะไม่มีความเป็นฝ้าจะไม่มีการเป็นฝ้านะทุกคนเพราะว่า จินก็ไม่อยากให้หน้าตัวเองเป็นฝ้าเหมือนกัน <laughs> วันนี้จินก็เลยจะทดสอบในเรื่องของการลดรอยดำผิวหมองคล้ำนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีตอนสรุปผลเลยนะคะหลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณ 6-7 วันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคนว่าจะอารมณ์ประมาณไหนนะจ๊ะอ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันในช่วงสรุปผลนะคะอันนี้คือแบบหน้าเรียวๆเลยก็คืออัดตอนกลางคืนนะทุกคนแสงอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับผิวหน้าที่เราทดลองใช้ไปทั้งหมด 6-7 วันนะคะทุกคนก็จะได้ผิวหน้าประมาณนี้เลยนะเจ้าตัวสบู่เนี่ยจินจะใช้ล้างหน้าก่อนอาบน้ำนะคะในช่วงเย็นนะพอหลังจากอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จเนาะล้างหน้าเสร็จอะไรเงี้ยจินก็จะใช้เจ้าเจลเนี่ยทาทับลงไปอีกทีนึงนะคะก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะเจรู้สึกว่า รอยดำนะคะที่บริเวณหน้าผากแล้วก็คางนะคะ ดูจางลงนะทุกคนอาจจะแบบจางลงไม่มากเพราะว่าจินเพิ่งใช้ไปได้แค่อาทิตย์เดียวเองเนาะแต่จินก็รู้สึกว่าผลลัพธ์เนี่ยมันโอเคเลยนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าหน้าของจินเนี่ยดูใสขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะเจ้าตัวเจลเนี่ยมีความซึมไวนะทุกคนซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แล้วก็สบู่เนี่ยมีความฟองนุ่มเด้อทุกคนเดี๋ยวจินจะขึ้นรูปก่อนใช้แล้วก็หลังใช้เนี่ยให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวเจ้า2ตัวนี้นะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปหาซื้อได้นะคะที่เซเว่นหรือว่าร้าน Beauty Shop ชั้นนำทั่วประเทศกันเลยนะคะก็ราคาของเจ้าเจลทาฝ้าเนี่ยจะอยู่ที่49 บาท ใครไม่เป็นฝ้าก็สามารถใช้ได้ ตัวสบู่นะคะจะอยู่ที่59 บาทนะราคาน่ารักกรุบกริบนะคะนักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถหาซื้อกันได้นะคะหรือว่าคนที่เป็นฝ้ากระอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้ดีเลยนะคะใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคลิปนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะถ้าใครชอบเนี่ยจินก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะคลิปนี้จินขอลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย